Hi, that's C H M here. Today we're gonna share how we developed our English accents. Okay, let's start. เอ่อกลับมาภาษาไทยครับ <laughs> ก็อันนี้อันนี้เป็น practice ที่แบบเราเราอยากจะแชร์นะฮะว่า เฮ้ยผมผมว่าทุกคนมันมี bad time อ่ะ คืออย่างตอนผมไปอังกฤษแรกๆ ผมก็เจอ bad time ที่แบบตอนที่เราโทรไปขอเช่าห้อง แล้วผมก็โดนฝรั่งกวนส้นตีนใส่ล้อมาอะไรเงี้ย ผมก็เลยพยายามที่จะ develop ตัวเอง รวมถึงผมเชื่อว่าน้องนันก็น่าจะมี
ค่ะ
มี bad experience มีไหมฮะ มีไหม
ก็ไม่เชิง bad แต่ว่าคือเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย
อืม
ใช่ แล้วก็จนมาถึงเกรดเก้าครูเขาก็บอกว่า
อ่า
you ไม่ได้นะ คืออยู่เกรดเก้า English you แบบรู้สึกตกต่ำมาก
อ่ะตอนนั้นอยู่ประเทศอะไร
ชิลีค่ะ
อยู่ชิลีแล้วนะ
ค่ะ
โอเค อ่ะ โอเค เมื่อเรามีประสบการณ์อย่างนี้ อ่ะ แล้วเราคือในเมื่อเราเราเจอ bad คือแบบสมัยนั้นอังกฤษเราแย่มาก แล้วเรา develop ยังไง เราให้น้องแชร์ก่อนเลย
ก็ต้องขอบคุณครูตอนเกรดเก้านั่นแหละ เพราะว่าครูเขาบอกว่าแนะนำเลย คือต้องอ่านเยอะๆ อ่านภาษาอังกฤษ คือคุณรู้คำศัพท์หรือไม่รู้ คุณอ่านไป แล้วก็พอคุณเห็นบ่อยๆ
อ่ะ
คุณก็จะปิ๊งว่าคำคำเนี้ย
เหมือนจะรู้ว่า context ในการใช้มันเป็นยังไง
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะแต่ว่าอันอันนั้นคือในเรื่องของ develop ของการรู้คำศัพท์ รู้ context ของคำแล้วพวกพวกพวกอย่างการออกเสียงล่ะ
ค่ะ ค่ะ การออกเสียงเมื่อก่อนไม่เก่ง คือเมื่อก่อนบอกเลยว่าสำเนียงไทยมาก
อืม
แต่ว่าพอเราไปเรียนที่ชิลีก็จะมีฝรั่งต่างชาติมากขึ้น
อ่า
แต่ว่าของเราตอนนั้นเราไปอยู่ที่นั่นเราก็เป็นเป็น American
English
accent
เป็น American English
American English แต่ว่าจะเป็น accent สไตล์ Asian อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสำเนียงไทยแต่ออกเสียงแบบอเมริกันประมาณนั้น
ใช่ใช่แต่ว่าพอกลับมาเมืองไทยก็คือเรามีติวเตอร์คนอังกฤษ
คนอังกฤษ
ใช่แล้วเขา
เป็น British เลย
ใช่แล้วเขาเกลียดภาษา American no offense no offense to anyone แต่ว่าคือเขาก็เหมือนกับอยากให้เราพูดเป็นสำเนียง British มากขึ้น หรืออะไรเงี้ย
So it's kind of like teacher prefer the British accents more than the American accents.
yeah preference yeah
So
yeah
it's not a bad thing, but it depends on your teacher.
yeah your teacher the culture that he you know he's from.
So yeah, we, we don't say that any accent is bad or not. Even the the one that you know that Uncle Roger, that one I can speak as well lah. Okay, then back to your experience. Okay, กลับมาภาษาไทยต่อ
Yeah.
ก็คือหลังจากนั้นเราก็เลยแบบเจออาจารย์แล้วเป็นไงฮะ
ก็เขาก็ดัดพยายามดัดคำศัพท์คำศัพท์เราใช่ใช่งอ
เอาดัด เหมือนดัดต้นไม้เลยปะงองอเอาลัดเอาลวดพัน
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยดัดให้เราสวยงาม
อืม อ่ะยังไงยังไง
ก็คือเขาก็เหมือนกับอ่าคำศัพท์ไหนแบบว่า oh do you want a glass a glass of water
A glass of water
so yeah and he would just say oh my god that sounds so harsh to my ears it's do you want a glass of water
โอเค ตรงนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงคือเอ่อจากความรู้สึกผมนะ ผมว่าภาษาแบบเป็น British เขาออกเสียง straight away มากกว่า คืออย่างเช่น glass fast แต่ว่าถ้าเป็นอเมริกันก็จะเป็น glass
แล้ว
fast ก็ก็จะเป็นการวิธีการออกเสียงที่แตกต่างกันนิดนึง คือแบบมัน straight forward กับการที่บิดเสียงนิดนึงเป็นของอเมริกัน
British ก็จะอยู่ในลำคอ
ซึ่งซึ่งเขาก็ค่อยๆดัดเราทีละคำทีละคำ
ใช่ใช่เพราะว่าเราก็ตอนนั้นจำได้เลยเราอ่าน Harry Potter หนังสือ Harry Potter แล้วก็
อ๋อ
เราก็จะอ่านกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นกับอ่าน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 แล้วคำไหนที่เราอ่านเป็นอเมริกันเราก็จะโดนตีมือนิดนึงแล้วก็บอกว่า
โอ้
no that's not how you pronounce that word
อืมตีมือนะไม่ได้โดนกระทืบ ประมาณนั้นใช่ไหมแล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรที่จะแชร์อีกไหมครับเรื่องเรื่องพวกนั้น
ก็คิดว่าสำคัญเลยที่คนไทยเป็นอยู่ก็คือเรารู้ว่าเราไม่เก่งภาษาเราก็จะไม่พยายามพูดออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่า
อืม อืม ไม่แล้วตัวตัวยูสมัยที่ไม่เก่งอ่ะยูยูยูพยายามพูดไหมก็คือนั่นก็เป็นหนึ่ง practice ที่ยูทำ
พูดค่ะต้องพูดใช่ใช่ก็คือต้องพูดออกมาเพราะว่าไม่รู้นะของเราอ่ะเราคิดว่าถ้าสมมติเราพูดออกมาแล้วมันผิดแล้วมีคนมาบอกว่าเฮ้ยอันนั้นอะผิดเราจะจำตลอดเลย <laughs> ตลอดชีวิตเลยว่าเฮ้ยคำเนี้ยมันไม่ได้
อ่า
pronounce แบบนั้นนะเราต้องเป็น pronounce แบบนี้
อ่า ก็มีประมาณนี้ใช่ไหมของน้องหรือมีอีกไหมมีอีกไหม
ใช่ ก็หลังจากนี้ก็คืออาจจะตอนนั้นที่เรากลับมาอาจจะสำเนียงอาจจะไม่เป๊ะขนาดนี้จนเราเราทำเราเป็น editor
อืมเป็น editor
ใช่เราทำงานในด้านหนังสือ
หนังสือหนังสือเอกนิตยสารอะไร
นิตยสารใช่
อ่านิตยสารอะไร
ก็ทำอยู่ที่ The Big Chili นะคะก็ไปหา
อ่า The Big Chili
ก็หันไปหาหนังสือเขาได้ตอนนี้เขายังวางแผงอยู่ที่แบบวิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ตพวกฟู้ดแลนด์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเราเคยเป็น editor เขียนคอนเทนต์ในนั้นโอเค
ใช่ใช่แล้วก็ editor ในนั้นก็จะเป็นฝรั่งมาจากอังกฤษ
อ่าโอเค then then เราก็เลยได้ practice
ใช่ใช่เราก็ได้ practice practice แบบแบบ
ในการเขียน
English British ของแท้เพราะเราต้องแบบพูดคุย
อื
กับ editor เราทุกวัน
มกับฝรั่ง
มันก็จะทำให้แบบรู้ศัพท์สำเนียงเอยอะไรเอยก็เป็นแบบ
โอเค
British มาเรื่อยๆ experience ของเรา
อ่ะโอเคนั่นคือ ของน้อง โอเคสรุปง่ายๆนะฮะของน้องก็คือการอ่านเยอะๆเพื่อให้เรารู้ศัพท์รู้ context ในการใช้งานนะครับสองก็คือการที่พยายามออกเสียงแหละพยายามออกเสียงจากคำที่เราคิดว่าคือเราเราอาจจะไม่มีครูมาตีนะแต่ผมมองว่าเราอาจจะเริ่มจากการที่ฟัง ใน movie หนังต่างๆ แล้วก็ลองออกเสียงตามนะฮะ เพื่อที่จะให้ได้สำเนียงอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็เรื่องของการพูดคุยพูดเยอะๆ เนาะ
ผิดไม่ผิดไม่รู้
อ่านเยอะ ลองออกเสียงแล้วก็พูดเยอะๆนะฮะ อย่าไปกลัว
ค่ะ ค่ะ
คือผมว่าเด็กยุคนี้น่าจะไม่ค่อยกลัวกันแล้วล่ะ ลองลองดูครับ รวมถึงยุคเก่าๆด้วยนะฮะ อ่ะ ต่อมามาเป็น experience ของผมแล้วกัน คือโดยตัวผมเองเมื่อก่อนผม คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมมีผมสำเนียงค่อนข้าง mix คือผม ผมผมพูดภาษาจีน ใช่ไหมจีนผมมาจากมาเลก็จะมีสำเนียงที่เป็นแบบ Singlish อะเป็นเป็น เป็น Malaysian English อะ
ไหน ลองลองลองดูหน่อยไหม
ไม่เอาไม่เอามันเป็น Malaysian English แล้วก็มาอยู่ไทยก็เรียนไทยก็จะมี mix ของไทย accent นิดหน่อย นะฮะก็จะพูดสลับกันไปสลับกันมา เพราะว่าที่บ้านก็ยังใช้ภาษาจีนกันอยู่นะครับ ก็ ประสบการณ์อย่างที่ผมพูดแต่เริ่มผมโดนบูลลี่โดยฝรั่งอ่ะผมว่าเขาก็ไม่ใช่ฝรั่งจริงๆอ่ะไม่ใช่ British หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือโดนบูลลี่ด้วยการที่แบบสำเนียงเราเราก็โดนบูลลี่อ่าสิ่งที่เรากลับมา practice ก็คือคล้ายๆกันครับผม ผมก็แต่ของผมจะเน้นไปเรื่องของการ ฟังมากกว่า ผมเน้นในการเรื่องของการดูหนัง และ เปิด subtitle ไปแล้วก็พยายามดูว่าเขาออกเสียงยังไงนะฮะผมก็จำ แล้วก็อย่างที่สองคือผมเริ่มอ่าน เอ บี ซี ใหม่ด้วยการที่เราเริ่มเปิด YouTube แล้วก็ฟังว่าเฮ้ย เวลาฝรั่งมันพูด เอ บี ซี อ่ะมันพูดยังไงนะผมก็เริ่มพูด เอ บี ซี อย่างนั้น นะครับ แล้วก็ ส่วนที่สาม ก็คือ เริ่ม practice เป็น word word เหมือนกันคล้ายๆกันนะ ผมเริ่ม practice เป็น word word อย่างเช่น word เนี่ยผมพูดไม่ได้ ผมก็ลอง practice จากการที่แบบฟังแล้วก็ผมก็ลองพูดพูดซ้ำๆๆๆๆเอ่อผมใช้เวลาไหนในการ practice แล้วทำให้ผมไม่เขินนะ ผมใช้เวลาตอนผมอาบน้ำ นะฮะ ก็เหมือนบางคนเขาอาจจะร้องเพลงตอนอาบน้ำผมก็ท่อง เอ บี ซี ตอนอาบน้ำนะฮะใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะงงไอ้เหี้ยนี่มันทำอะไรวะในห้องน้ำมันท่อง เอ บี ซี นะฮะก็ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ อีกอีก way หนึ่งที่จะ improve ได้เยอะเลย อันนี้ผมได้ได้ experience จากจากครูของผมก็คือการที่ จดเนื้อเพลงมา แล้วก็ร้องตาม ร้องตามดังๆ ต้องร้องดังๆด้วยนะอาจารย์ผมบอกต้องร้องดังๆด้วยนะฮะ professor ผมบอกเลยร้องดังๆ แล้วคุณจะ improve ภาษาอังกฤษตรงนี้ได้ เนื่องจากว่าเมื่อคุณร้องดังๆบ่อยๆอ่ะคุณจะเคยชินกับการที่ต้องออกเสียงอย่างชัดเจน
เอ้ยเรามีคำถามอะ
อ่ะ
แล้วคนที่ร้องเพลงไม่เป็นอะทำยังไงอะ
ก็ร้องไปไม่เป็นไรร้องทำเสียงเรา follow เสียงเขาเราตามเสียงเขาเฉยๆนะเพี้ยนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกผมว่าโอเคนะฮะก็ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับนี่คือ practice ของผมก็ไม่ได้ยากเพราะว่า เออผมว่าแต่ละคนเจอประสบการณ์ต่างกันก็อยากจะมาแชร์ตรงนี้ให้แบบเฮ้ย Improve ตัวเองนะฮะ แล้วก็เพราะว่าคอนเทนต์ในช่องผมต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่มเพิ่มภาษาอังกฤษให้มากขึ้นนะฮะ เริ่มจะมีจะมีคอนเทนต์ภาษาอังกฤษเพิ่มเข้ามา เพื่อที่จะแบบว่าเออจะได้ฝึกให้ทุกคนที่มาอยู่ในในคอนเทนต์ผมสามารถฟังทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะ ส่วนใครมี experience แปลกๆ หรือโดนบูลลี่มายังไง แล้วก็ you improve your accent ยังไงนะฮะ แชร์มาได้นะครับ เผื่อวันไหนถ้าช่องผมดังผมว่าจะเชิญคุณมาช่วยพูดนะครับ มาช่วยพูดมาช่วย เพราะว่าผมว่า ผม willing ที่จะเห็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นได้นะฮะ เพราะว่าเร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 า happy ผมคือผมเป็นคน happy เวลาเราเห็นใครพูดภาษาอังกฤษได้ดีๆนะครับ โอเค ถ้ายังไงวันนี้ผมว่าเราแชร์กันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามช่องผมต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ